อากาศมันร้อนเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดให้คนเป็นสโตรก เฮ็ดให้ อั่น คนบ่รอด อากาศปีนี้นี่แรงอีหลี เราต้องรอดจ้ะ เราต้องรอด มาเด้อมาเล่นน้ำ คนแถวหมู่บ้านข้อยนี่ เลาเกษียณเนาะจ้ะเนาะ เลาเฮ็ดงานตากแดด ช่วงนี้เราก็จะบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตากแดดเราจะบ่เฮ็ดจ้ะ เราก็จะมาเล่นน้ำ เราจะเอาความชุ่มชื้นให้กับเจ้าของ จะปล่อยให้เจ้าของร้อนบ่ได้ เพราะว่าความร้อนจะลงโทษเราเนาะ เราจะต้องอยู่กับน้ำ แช่อยู่กับน้ำนี่ล่ะ ปกติข้อยก็อยู่ในห้องแอร์เนาะ เปลืองไฟเนาะจ้ะเนาะ มานอนแช่น้ำดีกว่า เปลืองน้ำแต่ว่าบ่เปลืองไฟ ดีกว่ากันเดะข้อยว่า น้ำมันบ่แพงปานใดแหม บ่เกินร้อยหรืออย่างมากก็ร้อย แต่ไฟนี่ติ <laughs> สองสามพัน บ่ไหวจ้ะ เปลืองน้ำดีกว่า มาเด้อมาเล่นน้ำเด้อ ข้อยก็ได้อ่างน้ำของหลานนี่ล่ะ หลานบ่อยู่ หลานไปชลบุรี เจ้าไปเที่ยวชลบุรี โอ๊ย อ่างมันบ่ได้เล่น เอามาเล่นก่อนนะ เย็นสดชื่นสดชื่น <laughs> มาค่ะมา เรามาเล่นน้ำกัน ผู้ใดมีอ่างอิหยังก็เอามาเล่นมาแช่เด้อ อย่าให้เจ้าของร้อนเด้อจ้าเด้อ บ่ได้เดะ บ่รอดบ่เอาเดะ เราต้องรอดค่ะ ปีนี้เราต้องรอด ผ่านมันไปให้ได้ บ่แม่นมักเล่นน้ำแต่เด็กน้อยเด้อบาดทีนี้ ในเมื่อมันร้อนคัก ร้อนเอาเป็นเอาตาย ร้อนตับแตก อย่าว่าแต่เด็กน้อยเถาะ ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าก็เล่นได้เด้อน้ำ ถ้ามันเล่นแล้วมันสดชื่น มันรอด ชีวิตเราต้องรอดจ้ะ เห็นผู้เพิ่นแบบว่าเลาเฮ็ดงานตากแดดเนาะ ไปโรงบาลมื้อเดียว กลับมาเลาก็เสีย คือมันแดดช่วงนี้มันจัดมากมากเลยแบบ บ่ บ่ บ่น่าแบบคุ้มที่เราจะไปตากแดดแหมจ้ะ หลบเอาเด้อผู้ใดก็ได้หลบแดด ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานกลางแจ้งก็พักแหน่เด้อจ้า อย่าไปตากมันหลายเด้อแดด ถึงเราจะเฮ็ดงานก็ได้ เราก็พักได้เนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องเบิ่งแดดแรงช่วงนี้มันบ่ไหว เราก็ต้องหยุดพัก